รู้หรือไม่ว่าที่นี่ออกรถเพียง 800 บาทที่ Toyota Parawindsor สาขาศรีนครินทร์ตามมาดูกันเลยค่ะ Toyota Yaris Toyota Fortuner Toyota Camry และ Toyota Revo ค่ะ และยังมีบริการอื่นๆ ครบวงจรอีกมากมาย ตามมาดูกันเลยค่ะ
ศูนย์บริการมาตรฐานงานซ่อมจาก Toyota Motor ประเทศไทย โดยช่างผู้เชี่ยวชาญที่มากประสบการณ์ในการซ่อมบำรุงรถยนต์ หากคุณลูกค้าต้องการซ่อมด่วน เราก็มีงานบริการเช็คระยะทันใจภายใน 60 นาที
ศูนย์ซ่อมสีและตัวถังจะชนหนักหรือชนเบา เราพร้อมให้บริการ ด้วยมาตรฐานงานซ่อมเหมือนได้รถใหม่จากโรงงานผลิต ด้วยสีนกแก้วจากประเทศเยอรมนี และเรายังมีวันสมายพัฒประกันภัย ให้ราคาเบี้ยที่ถูกใจ จะรถใหม่จะรถเก่า ยังไงก็โดนใจแน่นอน
ศูนย์ดูแลรถยนต์ที่ทันสมัยทำให้รถของคุณดูใหม่ตลอดเวลา ด้วยเทคโนโลยีการเคลือบเซรามิกถึง 3 ชั้น จากประเทศอเมริกาทำให้รถของคุณดูน่ามองในทุกมิติค่ะ
ศูนย์รถยนต์มือสองต้องโตโยต้าชัวร์ครบวงจร การขายรถเก่าแลกรถใหม่ มั่นใจได้ในการขายต่อที่ได้มาตรฐานจากโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทย มาตรฐานใหม่อีกระดับสำหรับรถใช้แล้ว โดยการตรวจสอบ 210 รายการรับรองคุณภาพทุกคัน
โตโยต้าบาราคาเรนทัลบริการรถเช่าทั้งระยะสั้นและระยะยาว หรือเลือกบริการเช่าคนขับระดับมืออาชีพทั้งรายเดือนและรายปี เราก็มีให้บริการแบบครบวงจร
สนใจติดต่อโตโยต้าพาราวินเซอร์ 02 095 3222